ขอมา เฮ้ย
โอ้ยมึงยังไม่ช่วยกูอีก โครงแตกแล้วตอนนี้ชิบหายแล้ว ลีลามาลีลามา
ไม่แข็งไม่แข็งไม่แข็ง เป็นไง
สวัสดีครับ เราเจอกันพวกเราอีกแล้วพวกเรา TA O MU วันนี้จะพาไปตะลุยป่า เราจะไปหา location ดีๆ camping กัน เดี๋ยวไปดูว่าระหว่างทางมันมีอะไรบ้างมีแต่ป่ามีแต่ป่างั้นเลย แผนเข้าป่าไปตามลำน้ำเลย เดินเลาะๆไปเรื่อยๆ เจออะไรจับแดกแม่งหมดอ่ะ ไปลุย โอ้โห คันยิบหายเลยเนี่ยวันนี้ วันนี้คาดว่าจะเจออะไรเป็นอันดับแรกที่เราจะ เอาไปทำเมนูได้ ในป่าเนี่ยอ่ะ
ผมว่าปูอะ
ปูอ่ะ
น่าจะมีอะ
น่ามีนะปูนะ
เพราะเมื่อกี้เดินมาเห็นสองสามตัว
ถ้าอย่างนั้นปูเลี้ยงเลยเปล่า
ไม่ใช่
ว่า
เนี่ยตรงเนี้ยซุ้มจริง
เนี่ย เป็นพื้นที่ที่แบบลมลื่นมากเลยเนี่ย สวยงามมากเลย ต้อง น่าจะมี
ทำ
meeting ตรงนี้แหละ
ตรงนี้ work อยู่
ตรงนี้มัน work นะ ร่มน้ำไหล เก็บความทำ ขางๆเตี้ยนๆหน่อย ใช้ได้เลยนะ
น้ำแรง เอา
อ้าว
เจอใครอ่ะ
ต้องหัน
เจอ คนที่มาขโมยหน่อไม้รอบที่แล้วนี่
มาบ่อยด้วย ไม่มีไม่มีหน่อไม้ สำรวจแล้วใช่ไหมพี่ ผมก็โทษเลย ไปเรื่อยๆเลย
หาปูไปทำ
หมูฝั่งนู้นไหนเขาทำอะไรกันอ่ะ
โอ้โห แต่ว่า
เจอทอง
อุ้ย หลังนายเลย มีหมาเยี่ยวอยู่ฝั่งตรงนู้นนะ
วันนั้นแม่ที่ดีไป
หมา
ผ่านเรามาแล้วครับคนที่จะต้องมาสางป่าตรงนี้ก็คือ ท่านนี้เลยครับ
มาแล้ว น่าจะวัวมันวิ่งหรอวะ
เออวัวนำนะพี่นะ
ร้อน
ลงไปเป๊ะ
ร้อนจริง
กระโดดขึ้นมา มันแย่นี่ตัวออกมา
อย่ามันงูโผล่พรวดออกมาวิ่งไม่ไหวเลย
เออคนละมุมเลยนะ เอาอย่างเรา
ปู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 
ไหน
ถอดเสื้อด้วย
รู้เรื่องเลย
ไม่คิดว่าจะลกขนาดนี้ ฝนตกกันดิ
รอบที่แล้วมายังโล่งเลยนะ
ฝน
เอายัง
มันมี ไหน
ฮะ
ตอนที่แล้วมาเราไม่ได้มาถึงนี่นี่
ไม่ใช่ผมเดินเข้ามาดู ไอ้
เดินข้างบน
ข้างบน ตอนนั้นยังโล่งเลย
มันไม่งามขนาดนี้
เพราะไม่ต้องตัดให้เดี๋ยวเราพังเข้าไปเลย
ตอนนั้นนะ
พี่เพชรเลย
ไป เอาไหม
ตรงนี้ถึงแล้วนะ ตรงนี้ก็ลงแล้วมั้งเนี่ยลงไหม
เอาไหม เดี๋ยวโล่งแล้วขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วเราแป๊บ เรา
เอาแล้ว แต่จังคันมั้งไง
อ่ะโอ้ย
ถอยถอยถอยแล้ว
เอารู้
ที่เขา
ขาด
กลับไปถ่ายทางอาหารดีกว่า
เหมือนเดิมไหม
ครับก็ มุดๆกันหน่อยนะ
โอ้โห เอาเลย มันซุ้มซุ้มเลย เป็นซุ้มเป็นซุ้มไป
เปลี่ยนเส้นทางทันไหมนะ
ไม่น่าทันละ
ขึ้นไปบนทางนี้ ไปตรงนู้นเลยอ่ะตรงนู้น
ปืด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 
ข้างบนมีอะไร
มันเปลี่ยนเส้นทางเลยขึ้นไปบนมันจะเป็นไหนล่ะ
ลองสำรวจกันเลย
โอ้โหยังเยอะ
ได้พี่ แม่ดีไม่ปล่อยให้ฟันไปตรงโน้น ทางเท้าพี่
โอ้ยไม่หน่อยถึงแล้วเนี่ย
เป็นไง
ขึ้นจาก
ขุมนรก
ลำธารที่ อันรกร้าง เราก็มาเจอทางโล่งโปร่ง ไม่น่าลงไปเลย
เดินบนแต่แรกก็จบ
กับข้าวได้กับข้าวแล้ว
เฮ้ย ตัวเฮ้
ไหน ได้ปะ
ไหนอ่ะได้กับข้าวแล้วโอ้โหไปดิ
เห็นไหมครับทุกคน เฮ้ยเหมือนไอ้นี่นะ
ไม่ใช่แลน
ไม่ใช่แลนแน่นอน ไหนวะ แล้วเราได้วัตถุดิบแล้วครับ
สอยมัน สอยมัน นี่ตัวน้อยอยู่มันกระดูกกรอบเลยนะ
หมายถึงไอ้เนี่ยเหรอ ไม่ใช่ไก่นะพี่
เฮียอะไร ไม่ใช่ไก่อะ
ไหน
ได้ปะ
เออรอยอะไรวะเหมือนรอยมีดเลยนะ แต่ไม่ใช่อ่ะ
รอยเล็บสามเล็บ
เงี้ยนะ
เนี่ยฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ก็เยอะเนี่ย
เออ ไม่รู้ว่าคือลายอะไรด้วยแต่มันน่าจะขึ้นไปข้างบนนะมั้ง
อืม
หรือหมามันมาไล่วะ หมาก็ไม่น่าจะโดดสูงขนาดนี้
มันขึ้นมาแค่เล็บรอยเล็บอยู่เนี่ย ขึ้นนั่น
เยโด โอ้หวายต้นเบลอเลยวะ
ไหนหวายเนี่ยนะ
เออ
ไหวที่ไหนลูก
ไม่ใช่หวายเหรอ
เสาล้าง
หลัง
อ้าวเราเหมือนหวายเลย
เอาที่ผัดไปกินไง
ที่ไปผัดกินมานั้นน่ะ
เออ
แต่มันเหมือนหวายเลยนะ
แล้วตัดไปตรงไหนวะนี่ไหนวะ
รถตุ๊กตุ๊ก
ต้นนี้ดี เอาแค่คนตายตรงนู้นอ่ะ
แล้วเราไงต่อ
เดี๋ยวรอน้ำแป๊บ
รอรถเสบียงแป๊บรถเสบียงลงมา
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเลยเหรอ
เขาเดินนี่แหละ
อ๋อ แต่ขี่มาได้อยู่มั้ง
ลมเริ่มจะจับ กี่มาเนี่ยสองเนี่ยอะไร
ร้อน
สองไหน ไม่เลยเหรอ
ลุยมานี่เลยเหรอ
เป็นทางเดินอยู่แล้ว
นกร่วง
เฮ้ยเหยี่ยววะน่ะ
เออมันตะปบเลยวะ
เหยี่ยว เหยี่ยวเหยี่ยว
มันตะปบอะไรร่วงอย่างนั้นอ่ะ เออดู
เหยี่ยวขาวเว้ย
เหี่ยวอ่ะ
ลงมาตะปบอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้มันบินโซ่ล้มอ่ะ มันถืออะไรมา
แล้วมันตก
ดิ่งร่วงเลยทั้งนกทั้งนั่นน่ะ
พี่มองทันนะ
ลงมาดู
เถอะกลัวเป็นงู
เออ งั้นอย่าไปดูเลย
มาแล้ว มาแล้ว
ไปต่อ
ไปก่อนนะนึกอะไรกัน นึกอะไรไม่ออกเลย
เฮ้ย เจออะไรพี่
นี่มันดำมันเดินดู
เนี่ยเหรอ
เดินดูเดินไปนู้นเลยไม่ไกลหรอก
เออว่ะจริงว่ะ ดีจริงว่ะ
นี่นะ
ก็คือ ผึ้ง ยังไงพี่ ว้าว
หวานเจี๊ยบ อีกหนึ่งวัตถุดิบที่น่าจะแสบคอพอสมควร
เผ็ดนะพี่
หวาน
เดี๋ยวเราเคลียร์ทางก่อนดีกว่า
เดี๋ยวโดนแน่หลังนี้ เดี๋ยวแต่ต้องเดี๋ยวดูก่อนว่ามัน
มีน้ำไหม
มีน้ำหวานไหม ถ้ามีน้ำหวานเดี๋ยวอาจจะ
น่าจะมีนะ รังหนาอยู่ เดี๋ยวจัดเลยครับ
แบบนี้นะ
โหพี่ตาดีจัดว่ะ ผมแล้วที่เป็นพราน
อุ้ย ผมเป็นคนขโมยหน่อไม้ครับ
<laughs>
วันนี้ผมมาถ่ายโทษครับ
มาถ่ายโทษเอาผึ้งคืน
ครับ ครับโดนลงโทษครับ
แล้วสุ่มง่ายพี่
เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยได้ละ
ขอลบก่อนนะครับ
เฮ้ยไปอยู่ใกล้ดิ
เอางั้นเลยนะ
เออ
โดนต่อยนะพี่
โดน
ใช่เหรอ
อย่าไปพูดอย่างนั้นดิ ดุนั้นเนี่ย มันทำนานอย่างวะมีนานอย่างวะ
เฮ้ยแตกแล้วพึ่งอ่ะ
ทำแล้วเลย เดี๋ยว
พี่ไปไหนอะ
หาไม้แย่ไอ้นี่เคมี
แล้ว
เพชรลงมาหาเพชรแล้ว นี่มาหากูอีก แน่ ดุแล้วเนี่ยเอาเรื่องแล้วเนี่ย เนี่ยต่อยกูอีก โดนเหรอ ต่อยแขนกู
ดูอีก กูโดนแล้วโดนหลังแล้วว่ะโดนแล้วว่ะ
ถอยก่อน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  ถอยก่อนถอยก่อน
ตั้งหลักก่อน
ถอยก่อนถอยก่อน
มันตามมา
ดูอะ
ดึงมาขึ้น
แม่งเอาจริงว่ะ เอาไงอะ
ดึงเช็คเลย
เธอทำหัวใจของผมละลาย
ปวดแล้วเนี่ย
คัน
ออกแล้ว
คัน มันดิ เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ดูหลัง
โดนเนี่ยพี่
เล็กโดนเนี่ย
พี่เบียร์ด้วยนี่ไงพี่ เบียร์ดึงให้
หยอกเลย
ไม่มีเล็บ
เดี๋ยววะ
แสบเหมือนกันเว้ยเฮ้ย เอาเรื่องเว้ย
ไม่ใช่หรอกไอ้นี่มันเป็นเหมือนไอ้เนี่ย สีดาบ แมงวันอ่ะ
ใช่ป่ะ
ไม่มีหรอก หลุดไปแล้วดิ
ลูกปลาก็โดน
จำรู้สึกเหมือนเลยนะ
โดนพึ่งไป
ผมเลยดีกว่าแบบนี้
เดี๋ยวเอาไอ้นี่นะ เดี๋ยวทำมันนี่แป๊บนึง
เป็นไงอ่ะ ครบเพลิง เมื่อกี้ยังหวานเจี๊ยบอยู่เลย
ครบเพลิง
แม่งโดะแม่งโดะแม่งเอาอ่ะ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
ยังหวานเจี๊ยบ
ไม่ค่อยหวาน
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง เตรียมคบเพลิงก่อน
วันนี้เราก็มีเมนูเลยคิดเมนูออกเลยถ้าได้น้ำผึ้งอ่ะ หมูหมักน้ำผึ้ง ไก่หมักน้ำผึ้ง
ไก่อบน้ำผึ้ง
ไก่อบน้ำผึ้งดีกว่า
ไก่อบน้ำผึ้ง7 ดาว
8 ดาวไปเลย
8 ดาวอ่ะ มาเหนือซะอีก
มันเหนือเมฆโดนแบนอ่ะ
เราจะโดนอะไรนี้เปล่าโดนลิขสิทธิ์เปล่า ลิขสิทธิ์ตีพึ่ง โอ้โหเจ็บ
โอ้เจ๊
เริ่มคัน
เอาไงพี่
พอก่อน
เดี๋ยวไปดูตอนตีเลยป่ะ
หาไปดู
มาถึงเหมือนกันว่ะ
มา เริ่มเผา
เอาแล้ว
ลมควัน
โดนแบนปะวะ คลิปเนี้ย
ไม่น่าหรอก
แบบที่อะไรเมื่อวานดีเจภูมิ ตลกหนังงูเห่าปาดคอทุบหัวแล้วไง
เออ
เอา
มา
ไม่ถึงป่ะ
เป็นไร
แม่งวินอยู่ข้างหูเลย
มันเริ่มแตกแล้วนะ
ไป ไปก่อน
เข้าไป
ไปก่อน
เอาไปก่อนเดี๋ยวค่อยเข้ามา
อันเดียวพอพี่
อ๋อ ไม่ค่อยติดเลยวะเป็นไรวะ
อะไรพี่ นี่ไง
เริ่มไฟ
พี่ของเขา โดนเลย
เอาดิ ควันไม่ถึงมัน
ตรงใต้ราง
ต่อไม้อ่ะพี่
อยากต่อกันเลยมีหาไม้มาไหม
ไง
ต่ออยู่เนี่ย ปล่อยหายเลย น้อยก็พี่
นี่คือไม่ติด
เอาแห้งๆแล้วพี่ไปถ่ายไปใส่
ไม่มีแห้ง นี่ในมือพี่
ที่มือ
ตรงนี้เนี่ย เจอ
เกินแล้วมึง เจอของจริง
โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยบานเลย
เย้ย
หัว ข้างหลังหัว
โอ้ยโอ้ย พี่ก่อไฟก่อนดีกว่าผมโดนเต็มมือแล้วเนี่ย
โดนแล้ว กระเจิงวงแตกโอ้ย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  โอ้ยวงแตกแล้วตอนนี้ชิบหายแล้ว
ไปนี่ไปเลย
ฮะไปไหน
เจ็บมาก
ฮะ
เจ็บ
โดนกี่ตัว
เฮ้ย เข้านิ้วเลยอะ ปวดมาก
เออ
อุ้ย เข้าเล็บเลยอะ
มาเรายัง มาเรายัง
แต่ปวด
คิดครับ
เป็นไงบ้างครับ
ไม่น่าเข้าไปเลย เข้านิ้วเลยดูดิ
ต้องซ้ำไหม ยังไง นี่ไปทำอะไร
โดนไปหลายจึงเหมือนกัน
ในที่สุด ก็ได้มันมา
ตรงนี้ด้วย
ไป
พี่
ได้วัตถุดิบ ของหวาน ของคาว
ของเจ็บด้วย
โดนไปหลายหมั่ง
โอ้ โทรศัพท์ถึงก็ต้องวางอ่ะกล้องเกิ้งวางแหลกหมด พอแล้วอ่ะ
แม่งมาต่อยกล้องปึ้งปึ้งปึ้ง
เออ ไม่ไหว นี่น่าจะเป็นคลิปแรกนะที่เราได้วัตถุดิบจากที่เรามาหากันจริงๆ
โชคดีนะเข้ามาเจอผึ้ง เจอ นี่
ดีมากเลยครับ
ดีมากเลยครับ
โอ้โหเนี่ยหางตาเนี่ย
แล้วพี่ไปอยู่ไหนมาพี่เปียก ไปตรงไหนมาเมื่อกี้
พี่อยู่แถวนี้แหละ กูเห็นมึงวิ่งไปโน่นนี่มึงวิ่งแหมวิ่งไวซะด้วยนะ
ผมวิ่งมาไม่เจอใครแล้วเห็นโฟกพี่บียืนอยู่อย่างนี้พี่เพชรคนวางเลยกล้องพอ
ผมแพ้ไง หาเพชรดูหน้าบวมไป3 วัน 4 วันอ่ะบวมแบบปูดขึ้นมาเลยอ่ะ
นี่ไงก็บอกก็ได้ว่าไปหาหน่อไม้มา เดี๋ยวเราจะออกจากพื้นที่นะครับตอนนี้เพราะว่า วัตถุดิบเราได้มาแล้ว
ในพานบาดเจ็บครับ ยังเดี๋ยวมาขออยู่
ต่อไปเราก็เอาไก่นะหาไก่
นี่ตรงไหนความจริง
มันมีกลิ่นหรือมั้ง
ที่มองไม่อยู่แถวนี้ ไปยิ่งเจ็บดีนะ
มีรังก็สวยดิ
พอแล้วมั้ง เฮ้ย
เฮ้ยมึงยังไม่ช่วยกูอีก ตายตาย
เฮ้ยกำลังคุยเพลินๆเลย ไหนบอกว่ามีแล้วจะสวยยังไงล้มไปยังไง โอ้
พลาดไปนัดนึงว่ะ
ถ้ามีก็สวยเลย <laughs>
ว้าว
ช็อตเด็ดกีฬามันอะ อ่ะ ถึงจุดพักแล้วเราก็ ยังไงต่อ หา
เดี๋ยว หา เตรียมของเตรียมอะไรก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาทำอะไรกินกัน
มาเจอกัน ใช่
เดี๋ยวหมักไก่ไว้ก่อน
มาก่อนครับผมก่อน
พอเลย
บีบลงไปบีบลงไปทั้ง
ได้แล้วเยอะนะผมใส่ไปเยอะนะ เล่าเลยเล่าเลยเร็ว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  เล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย ดามาดามา น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง น้ำแข็งโซดาหน่อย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 
เราใส่ไปแล้ว
แข็ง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 อยู่ไหนแข็งคนคนใส่แล้วคนคนคน
ใส่แล้วโซดาใส่ไปแล้ว
เอา
แล้วเดี๋ยว
รสดีก่อน
เป็นไง
หวานเจี๊ยบ
นี่หวานเจี๊ยบ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in Basements, online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading.
ก็คือเรา หมักไก่กับน้ำผึ้งแล้วนะครับ ที่เราไปหามาได้วันนี้แล้วก็คือเราจะกำลังจะ เขาเรียกอบปี๊บ ในเตา แบบสมัยใหม่ครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเสียบเข้าไปในตัว เสียบตัวไก่เข้าไป
เราเครื่องใส่แก๊สสุก
ในขวด เบียร์นะครับ ตอนนี้เราเอาเครื่องใส่เข้าไป หอมมากเลยนะครับ
นี่สูตรไหนเนี่ย
สุดเตี๋ยวครับ
สูตรแต๋ว
ครับก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาตั้งไว้วันนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง เราจะมาเปิดอีกทีหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าจะล้มหรือเปล่า
ตั้งศูนย์ได้ดีอะ
ตอนนี้เราก็แป๊บหนึ่งอย่าตั้งศูนย์แป๊บ เรียบร้อยนะครับ ไว้ข้างบนเลย นะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมีทีมงานมาปิดปี๊บให้เรา
เว้ยมันเอียงไปฝั่งน้องเปล่าเอียงไปข้าง คืออะไร เตาเต็นท์เลยนะ
ขาไก่ค้ำไว้ป่ะ ข้าง ตกล้ม นี่ไฟก็แรงนะครับไฟแรงมาก พอดีอะไรเนี่ย ล้างไปแล้ว
ไปก็ไปหลายคน ทำไม มีพวก
ปรีบคุมเลย มับเขาให้
ขามหลุดไปน่ะ
โอเค เดี๋ยวอีกชั่วโมงนึงเรามาดูครับ
รอดูกัน
A few moments later.
นะครับผ่านเวลาผ่านไปแล้วครับ1 ชั่วโมงครึ่ง มาดูกันว่าจะได้ไหม ร้อนมาก เฮ้ย
เจ โด
เป็นไง โชว์ ดูสีดูสีดูสี
เอ
โอ้ดูสีเป็นไงครับ
้ย
นี่เราก็ทิ้งไว้ก่อนให้มันเย็นอีกนิดนึงเพราะว่ามันยังเดือดอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะไป ทำแหละ กินกัน
น่ากินว่ะ
เป็นไง
ดูสี
น่ากินก็กินดิ
ดูสี
กินเลยแล้วกัน
เอามีดมา
ที่คีบไปไหน นั่นน่ะ นู่นมีด เฮ้ยไม่ใช่ที่คีบ ไปแล้วผมจะคีบออกแล้วนะทุกคนมารอดู
เพี้ยไป ลองล้มเดี๋ยวไปช่วยกันประคองหน่อยเดี๋ยวล้มหายแล้วแหละ
เดี๋ยวเราจะแกล้งล้มแกล้งล้มเลยปะล่ะ
เดี๋ยวรอเพี้ยก่อนเดี๋ยวเอาถาดไปลอง
อดแดกกันหมดเลยนะ
แกล้งล้มแบบโคตรเลย
เอาถาดไปลองใกล้ๆเดี๋ยวน้ำมันเดือดมันจะล้มทับมึง เดี๋ยวสั่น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 
ว้าเอาการอย่างนี้ โอ้โอ้
ดูดิดูดิดูดิ ไง
ว้า ไปชำแหละ มาขั้นตอนชำแหละแล้วโอ้โห
โอ้ยเปื่อยเลยอะ ทำไมพี่ไป
เฮ้ยสุกยังสุกแล้ว
ไอ้ตุกี้
บิดออย เห็นไหมเผาให้เผาให้ดูอยากเห็นนะ
ผ่าอกดิดูหัวใจหน่อย
หัวใจเธอดำขนาดไหน ดำหรือ
อะไรอีกอะทำไมต้องหัวใจอะไรอีกอะ
ดำหรือชมพูดูดิ
หัวใจมีค่า
อันนี้น้ำจิ้มมั้ยเนี่ย
เพราะว่าให้คนอื่นไปฟรี
น้ำจิ้มไม่ต้องเลยเนี่ยเข้าเนื้อเลยอ่ะ
เอาเทสก่อน
พี่ชิมหน่อย ขอรีวิวหน่อยครับ เข้าเนื้อเลยอ่ะ แบบ
มาเดี๋ยวถึงทีผมมั่งเดี๋ยวผมจะชิม
ร้อน
ดูว่าจะเป็นยังไง
อร่อยอร่อย
ดู อร่อยอร่อยมาก อร่อยมากจริง แล้วหนังมันพอดีเนื้อแม่งพอดีกำลังฉ่ำๆเนี่ย ก็ วันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อย ไก่อบปี๊บแล้วก็วัตถุดิบน้ำผึ้งของเราที่ได้มา
ได้รังที่ไหน
ก็ ขอให้ทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง TA O MU ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆเลย วันนี้ก็ฝาก TA O MU ไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับสวัสดีครับ
ทำไมหลับอ่ะ มาสองคน
นี่ใช่ปะสองคน <laughs> เป็นไง ควันโฉเลย โอ้โห เด็ดเลย
นั่งเปดี
โอ้ยยังไง
อืม
สุดนะ
ได้เลย
โหลุยเลยอ่ะ
นอนกับลุงก่อนเดี๋ยวลุงไปส่งก็ได้
เข้าเนื้อพอดีเลย น้ำจิ้มไม่ต้องเลย
พอดีแล้วพี่นะ ไอ้คำ
ผมว่ามีอีกหลายร้าน
โอ้ย สุด
ทาน